และมาปิดท้ายข่าวในช่วงแรกนี้นะคะด้วยความคืบหน้าเรื่องของเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นค่ะที่มีนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพห้วยผึ้งถูกยิงเสียชีวิต3ศพนะคะล่าสุดนี้ค่ะมารดาของผู้ต้องหาในคดีนี้นะคะก็เผยกับผู้สื่อข่าวว่าไม่เชื่อว่าลูกชายของพวกตนจะเป็นฆาตกรค่ะเพราะพฤติกรรมที่ผ่านมาล้วนเป็นเด็กดีนะคะแต่หากผิดจริงก็จะยอมรับสารภาพและจะขอต่อสู้คดีให้ถึงที่สุดค่ะในขณะที่ตำรวจเร่งระดมกำลังออกตามหาอาวุธสังหารที่คาดว่าผู้ต้องหาจะนำไปโยนทิ้งหลังก่อเหตุ
พลตำรวจตรีคณิสร น้อยนาถผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พันตำรวจเอกวิเชียร พินดวงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พันตำรวจเอกเสริมศักดิ์เนื้อนวลพร้อมชุดสืบสวนได้แถลงผลการจับกุม3ผู้ต้องหาคือนายสรรเพชรพุทธภูมิอายุ 20 ปีและเยาวชนอีก2คนคือนายกนามสมมุติอายุ 17 ปีและนายขอนามสมมุติอายุ 16 ปีภายหลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาด.38 ยิงนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพห้วยผึ้งเสียชีวิตถึง3รายและบาดเจ็บอีก3คน ซึ่งทางตำรวจนะคะได้แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นซึ่งมีโทษหนักสูงสุดถึงประหารชีวิตแต่ผู้ต้องหาทั้ง3ปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ตายแต่ยอมรับว่าในคืนเกิดเหตุได้ไปเที่ยวและออกมาจากสถานบันเทิงในเวลา 3 นาฬิกาจริง โดยนางธราใสพุทธภูมิอายุ 37 ปีอยู่บ้านเลขที่ 25 หมู่ที่ 4 ตำบลเหนือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์มารดาของนายสรรเพชรหนึ่งในผู้ต้องหาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนเองไม่เชื่ออย่างแน่นอนว่าบุตรชายจะเป็นฆาตกรฆ่าคนตายได้เนื่องจากที่ผ่านมาบุตรชายมีพฤติกรรมดีว่านอนสอนง่ายเมื่อกลับจากเรียนหนังสือก็จะมาช่วยทำงานบ้านที่สำคัญบุตรชายเป็นคนมีโรคภัยรุมเร้าร่างกายอ่อนแอจึงเชื่อแน่ว่าลูกไม่ใช่คนร้ายในคดีนี้อย่างแน่นอน
เพิ่นก็เป็นคนนิสัยดีนะคะตามที่เลี้ยงมาก็ว่านิสัยดีเลิกเรียนไปก็นึ่งข้าวเป่าไฟตักน้ำกรอกน้ำที่ตู้
คิดจั่งใดกับเหตุการณ์ที่ว่าในครั้งนี้ครับ
บ่เชื่อค่ะบ่เชื่อว่าลูกสิเฮ็ดได้เพราะว่าในเมื่อลูกนั้นหุ่นร่างอ่อนแอนออกสิบอบบางน้อยๆจ้อยๆแห้งๆ
ขณะที่นางรุ่งทิวาจังโกดอายุ 38 ปีอยู่บ้านเลขที่ 99 หมู่ที่ 4 ตำบลเหนือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์มารดาของนายขอนามสมมุติก็กล่าวเป็นทำนองเดียวกันว่าถึงแม้บุตรชายของตนซึ่งอยู่ในช่วงวัยรุ่นอาจจะมีดื้อรั้นบ้างแต่ก็ไม่เชื่อว่าเด็กอายุเพียง 16 ปีจะสามารถใช้อาวุธปืนไล่ยิงกลุ่มคน 6 คนนั้นได้โดยในช่วงเช้าหลังวันเกิดเหตุนายขอก็มาทำงานกับตนและสามีตามปกติไม่ได้มีอาการสอบพิรุธ
ธรรมดาก็สิมีดื้อมีมึนแน่แต่พี่ก็บ่เชื่อว่ามันสิเป็นเรื่องแบบนี้ขึ้นได้
อืม
เด็กน้อยอายุ16ปี
ครับ
สิไปยิงคน3คน
ครับ
สิไปยิงคน6 คนละบาดเจ็บมากมายขนาดนี้
ครับผม
ในวันเกิดเหตุคือตื่นยามมื้อเช้ามาก็ไปทำงานนำพ่อนำแม่ปกติที่สุดเลยที่บ่มีหยังเกิดขึ้น
แล้วเรามารู้ตอนว่าไอ้ลูกเราตกเป็นผู้ต้องหานี่จั่งใดครับ
ตอนตำรวจที่ไปจับ อยู่หน้างาน
ครับ
ตื่นยามมื้อเช้าลูกก็ไปเฮ็ดงานกับพ่อกับแม่ ธรรมดา
ครับ
ก็ใช้ชีวิตปกติทั่วไปคือบ่มีพิรุธหยัง
อืม
ยามมื้อแลงเลิกงานมาก็ไปเล่นนำหมู่ไปดีดกีตาร์อยู่เรือนผู้ใหญ่บ้าน ก็แบบนี้ถ้าบ่ผิด ก็คือต้องการความเป็นธรรมให้ที่สุด ถ้าบ่ผิดก็คือต้องสู้ถ้าผิดก็ยอมรับตามกระบวนการไป แต่มันก็เป็นสิ่งที่บ่น่าเชื่อ
ทางด้านนางสาวณัฐฐาพิรมมากอายุ 37 ปี อยู่บ้านเลขที่ 230/80 หมู่ที่ 1 ตำบลบางเสาธง กิ่งอำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการก็กล่าวว่าบุตรชายของตนเป็นเด็กที่เรียบร้อยว่านอนสอนง่าย เวลาว่างส่วนใหญ่จะเล่นดนตรี ซึ่งยอมรับว่าเด็กในวัยนี้อาจมีเที่ยวเล่นบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขนาดจะฆ่าคนตาย นอกจากนี้นะคะยังมีเจ้าหน้าที่บางคนมาบอกให้ตนไปเกลี้ยกล่อมให้ลูกยอมรับสารภาพ ซึ่งลูกก็ยืนยันว่าถึงฆ่าให้ตายก็ขอยืนยันว่าไม่ได้ทำในขณะเดียวกันตนก็อยากขอความเป็นธรรมจากทุกฝ่ายผ่านสื่อด้วย เพราะเชื่อมั่นในตัวลูกว่าไม่ได้ทำจริงๆ ทั้งนี้มารดาของผู้ต้องหาทั้ง3รายนะคะต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าหากลูกของพวกตนกระทำผิดจริงก็จะขอรับสภาพให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายแต่อย่างไรก็ตามพวกตนจะต่อสู้คดีให้ถึงที่สุดก่อนเพราะเชื่อแน่ว่าลูกๆของพวกตนไม่ใช่คนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจอย่างแน่นอน
ทิวทัศน์เป็นเด็กที่เรียบร้อยมากๆ กิจกรรมวันว่างก็คือ จะเล่นดนตรี นะคะ ในเวลาว่าง แต่ถามว่าด้วยวัยนี้เด็กกินเที่ยวไหมมี ก็ได้คุยกับลูกแล้วว่าลูกยืนยัน 100% ว่าลูกไม่ได้ทำนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้รับความเป็นธรรม ความเป็นธรรมค่อนข้างไม่มี อันนี้บอกตรงๆ มี เจ้าหน้าที่บางท่านบอกว่าให้ไปคุยกับลูกให้รับสารภาพ
ถูกต้อง
แต่ลูกบอกว่าจะฆ่าหนูให้ตาย หนูก็พูดคำเดิม เพราะลูกชายไม่เคยยอมรับ ลูกชายบอกว่าถ้าเพื่อนหนูยิงจริงๆ แล้วทำไมหนูไม่ได้ยิน มันเป็นไปไม่ได้ สู้ให้ถึงที่สุดอะค่ะ ให้ถึงที่สุด
ฐานก็ไม่มีปืนอยู่ไหน
คือตอนนี้เบื้องต้นเราไม่ทราบสำนวนคดี แต่ที่แน่ๆเนี่ย ลูกชายยืนยันว่าสามารถพิสูจน์ได้หรือจะอะไรก็ได้คราบเขม่าวปืนถ้ามีจริงๆ ก็สามารถให้จับตรวจ แต่ไม่มีการจับตรวจอะไรเลย มีแต่จะบังคับให้เด็กเซ็นรับข้อหาอย่างเดียว
เซ็นยินยอมอย่างเดียว
ก็ขอความเป็นธรรมผ่านสื่อค่ะ คือเด็ก3คนไม่มีทางที่จะทำร้ายผู้ใหญ่6คน ได้อย่างเป็นข่าวแน่นอนนะคะอย่าฟังข่าว ข้างเดียว ให้มามองอีกมุมนึงว่า ลูกเราอ่ะถ้าทำผิดเรายอมรับแต่ถ้าไม่ได้ทำผิดเราสู้เต็มที่ค่ะก็ขอความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายขอบคุณค่ะ
และล่าสุดนี้นะคะเมื่อช่วงเช้าวันที่ 13 กรกฎาคมพลตำรวจตรีคณิสร น้อยนาถผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้สั่งการให้ตำรวจในสังกัดพร้อมขอกำลังสนับสนุนจากอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยออกค้นหาอาวุธปืนที่เชื่อว่าเป็นอาวุธสังหารโดยคาดว่ากลุ่มผู้ต้องหาจะนำไปโยนทิ้งในเขตบ้านต้อนหลังจากได้ก่อเหตุแล้วเพราะเป็นเส้นทางที่ผู้ต้องหาใช้เดินทางกลับบ้านพักโดยทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์มั่นใจว่าจะหาอาวุธสังหารพบแน่นอนค่ะ